ฉันคือตุ๊กตา ตุ๊กตาที่พูดไม่ได้และถูกสร้างขึ้นเพื่อรับฟังเท่านั้น ไม่ใช่ว่าฉันพูดไม่ได้ตั้งแต่เกิดหรอก แต่เป็นตั้งแต่ที่ฉันได้เริ่มเล่นเกมนั้น หลังสูญเสียไปถึงได้รู้หัวใจตัวเอง แอลลี่มาเล่นเกมกันไหม ตอนอายุ 5 ปีคุณพ่อเสนอเกมง่ายๆให้ฉันเล่น เกมเหรอคะ เอาสิ ดีเลย จากนี้ไปลูกห้ามตอบพ่อและฟังอย่างเดียว ง่ายใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ ถ้างั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจงปิดปากให้สนิทซะ วันนี้ไอ้บะลองเวรนั่นมันแกล้งฉันอีกแล้ว ถ้าไม่มีเมียเฮงซวยและลูกๆ ฉันคงลาออกไปตั้งนานแล้ว ครอบครัวนรกเอ้ย ค่ะคุณพ่อ คุณพ่อเป็นเลขาส่วนตัวของบารอนคนหนึ่ง แม้จะเรียกว่าเลขาส่วนตัว แต่งานที่คุณพ่อทำส่วนใหญ่มักเป็นงานสกปรก นั่นคือโบนัสนะครับ วันนี้ก็ทำได้ดีมาก แม่งเอ้ย ไอ้พวกปากไม่สิ้นกินน้ำนม แถมยังให้ฉันจัดการเรื่องสกปรกอีก ฉันต้องทำแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่กัน อย่ากลัวไป นี่มันก็แค่เกม พอได้พูดกับลูกมันค่อยดีขึ้นมาหน่อย ลูกเก่งเรื่องคอยรับฟังอยู่เฉยๆสินะ ค่ะคุณพ่อขอบคุณ ลูกห้ามตอบสิ แต่ว่าเกมมันจบแล้วนี่คะ เพื่อรักษาพรสวรรค์ในการรับฟังของลูก ต่อไปนี้เรามาฝึกไม่ตอบให้เป็นนิสัยกันดีกว่า ใช่แล้วดูเหมือนว่า ลูกเกิดมาเพื่อเป็นแบบนี้นะ แล้วเกมนั้นมันก็ไม่มีวันจบ แม้เวลาล่วงเลยไป ก็ไม่มีวี่แววว่าเกมนั้นจะจบลง กลับกลายเป็นว่าทั้งคุณแม่รวมถึงพี่สาวฉันก็มาร่วมเล่นเกมด้วย ไอ้สันดานนั่น ที่จริงแม่มีคนที่ชอบมากกว่าพ่อของลูกด้วย ฉันเอาแต่คิดว่าอยากตายอยู่ตลอดเลย แล้วทุกคนในครอบครัวก็เริ่มระบายกับฉัน ทั้งเรื่องที่ขุ่นเคืองและทุกข์ใจ หรือแม้กระทั่งความลับ ราวกับว่ากำลังสารภาพบาปต่อนักบวช จนอยู่มาวันหนึ่งฉันก็ได้หลงลืมการพูดไป ฉันต้องพูดยังไงนะ ในตอนแรกฉันรู้สึกสิ้นหวัง ทว่าคุณพ่อกลับดีใจ ราวกับว่าได้รับพรจากพระเจ้า เป็นใบ้ไปแล้วงั้นเหรอ งั้นก็ดีสิ ฉันพูดไม่เก่งมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เลยไม่ได้ลำบากอย่างที่คิด แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ฉันสามารถเขียนและอ่านข้อความแทนการพูดได้นิดหน่อย ฉันต้องมีชีวิตอยู่ในฐานะเอลลี่คนใบ้ ซึ่งเป็นที่รองรับอารมณ์ของพวกเขา เวลาล่วงเลยไปจนกระทั่งวันหนึ่งในฤดูร้อนที่ฉันอายุ 17 ปี คุณพ่อก็ได้เสนอสิ่งใหม่ให้แก่ฉัน เอลลี่ เรามาเปิดเผยความสามารถของลูกให้ชาวโลกได้รู้ และใช้ประโยชน์จากมันอย่างจริงจังดีกว่า ต่อให้รู้ว่าเขาจะใช้ฉันยังไงก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปอยู่ดี เพราะว่าฉันเป็นแค่คนใบ้ที่ไม่มีทางเผยแพร่ความลับออกไปได้ ฉันชินชากับเรื่องนี้ที่ทำมันมาตั้งแต่เด็ก เพราะหากฉันต่อต้านคำพูดของคุณพ่อที่มีอำนาจสิทธิ์ขาดในบ้าน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาฉันไปขายทิ้งที่ไหน เอลลี่แม่ของลูกเข้าใจว่าน้องอาหารเป็นพิษจนตาย แต่ที่จริง พ่อเอาเด็กคนนั้นไปขายที่ตลาดค้าทาสเอง ลูกเคยได้ยินเสียงเด็กนั่นร้องไห้ไหม ไม่รู้ว่าทำไมถึงร้องไห้จนสั่นไปทั้งตัวขนาดนั้น ยังไงก็ตามด้วยสถานการณ์ในบ้าน เลยทำให้ไม่สามารถเลี้ยงน้องคนที่สามได้ และแทนที่จะให้เด็กคนนั้นอาศัยอยู่ในบ้านโสโครกของเรา สู้ให้เขาได้เจอเจ้านายดีๆ แล้วได้มีชีวิตสุขสบายน่าจะดีกว่า แน่นอนว่าพ่อเองก็ปวดใจเหมือนกัน พ่อที่ไหนจะอยากขายลูกตัวเองกันล่ะ ในตอนนั้นฉันก็ตระหนักได้
ถ้าฉันไม่มีประโยชน์ต่อคุณพ่อ ฉันก็จะไม่อาจเลี่ยงสถานการณ์ที่เหมือนกับน้องของฉันได้ ว่ากันตามตรงฉันที่เป็นใบ้จะสามารถทำอะไรนอกจากเรื่องนี้ไหมนะ ด้วยเหตุนี้ ฉันจึงเลือกที่จะทำตามที่คุณพ่อสั่ง เพราะฉันสามารถใช้หนี้ให้คุณพ่อได้ โดยการเป็นที่รองรับอารมณ์ของคนอื่นที่ไม่ใช่ครอบครัว และคอยรับฟังความลับของคนอื่นเป็นการตอบแทน แต่ฉันไม่อาจรู้ได้เลยว่าคนที่รอฉันอยู่เป็นใคร